ลาลาลา Lunette Channel อรุณสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์เป็นไงกันบ้าง กินข้าวหรือยัง นอนครบห้าหมู่กันหรือเปล่า Hi Hi สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้อยู่กับ Pumpkin Panic ของเราอีกเช่นเคยเกมดีของเราอีกแล้ว <laughs> เราจะมาพิชิตโหมดแบบ ฝันร้ายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะชนะ แน่นอนแน่นอน จนกว่าจะชนะแล้วเราจะแบบลงแบบตู้มทุกคนจะได้เห็นแบบว่าเราชนะแล้ว <laughs> อยากรู้ว่ามันจะมีอะไรแตกต่างจากแบบจุดจบเดิมหรือเปล่านะ ดังนั้น ไปลุยกันต่อค่ะ <laughs> ไปลุยกันต่อนะ ไปลุยกันต่อ มา เริ่มได้ ครั้งนี้หวังว่าจะมีอะไรดีๆให้รู้นะ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แต่นายช่วยแบบเสกตังขึ้นมาได้หรือเปล่า ไม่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 ภารกิจของนายน่ะมันก็แค่เติมน้ำมันตะเกียงไม่ใช่หรอ ออกไปแล้วจะภูมิใจตรงไหนล่ะ นายควรจะให้พรเราแล้วก็ให้พลังมาแก่แบบ ลูพัมกินคนนี้เลยนะ อ่ารอบนี้เราได้มาแปดนะทุกคน ก็ถือว่าไม่แย่นะไม่แย่ ค่อยๆเติมน้ำแล้วก็วนไปเรื่อยแบบนี้แหละ ทำเวลากันหน่อยนะ ทำเวลากันหน่อย โอเคดีมาก เสียงมาแล้วค่ะ เจ้าเสียงมาแล้ว เราจะเข้าบ้านทันไหม ดีมากลูดีมาก เก่งมาก เก่งมาก อัพตังแล้วก็เติมน้ำเร็วเลยนะ โอเค เก่งมากลู ตอนนี้เราต้องแบบเล่นอย่างเป็นระบบแล้วล่ะ ลุยกันต่อนะ ลุยกันต่อ โอเคค่ะ ดีมาก ดีมาก อ๋อเหลืออีกต้นนึง โอเคดีมาก เดี๋ยวรถเซตนี้เสร็จแล้วเราค่อยเข้าไปซื้อของกันนะทุกคน เราจะรอจนกว่าเจ้าเสียงนั้นจะออกมาอีกรอบนะ แล้วเราจะเข้าไปในบ้านกัน ต้องมีแบบสมาธิมากๆเลย อย่าวอกแวกนะลูเต้ตอนนี้แบบทำมาดีแล้ว ทำมาดีมากๆแล้ว โอเคลูดีมากเก่งมาก รู้ว่าใกล้จะมาแล้วนะเจ้าเสียงนะ ฟังกันดีๆนะทุกคน บางทีแบบจับจังหวะยากมากว่าจะออกมาตอนไหนนะ ออกมาแล้ว โอเคลูขอเข้าบ้านเลยนะ ทีนี้ก็ซื้ออันนี้เลยละกัน เติมน้ำเร็วแล้วก็ได้ตังค์ โอเคค่ะ ไปแล้วใช่ไหม ทีนี้ลูก็จะเดินเก็บของสักหน่อยนะ ก่อนที่แบบน้องกวางอีกตัวจะออกมาทุกคน ว่าไงจ๊ะออกมาหรือยัง ยังนะ เดี๋ยว ตอนนี้แหละเป็นเวลาที่เราควรจะเดินเก็บของที่สุดแล้วทุกคน ก่อนที่น้องกวางอีกตัวจะออกมา ทีนี้เราก็มุ่งตรงไปรดน้ำต้นไม้กันได้เลย เจ้ากวางตกใจหมดเลย เราขาดเถาวัลย์อีกอันเดียวแล้วเราจะทำที่ตกปลาได้นะ ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราอ๋อ แล้วกวางมาพอดีด้วย แล้วเถาวัลย์อยู่ตรงนั้นซะด้วยทุกคน โตหรือยัง โอเคดีมากจ้า ดีมากเลย ดีมาก ดีมาก เจ้ากวางกินหญ้าก่อนไหม ลูเนเต้แบบรอได้นะ ตอนนี้แหละทุกคนเราจะต้อง ทำเบ็ดตกปลาแล้วก็ตกเลย รอบนี้มาดีมาก มาดีมาก มาดีมาก โอเค เก่งมากลูก เสียงมาแล้วค่ะ เสียงมาแล้ว อยู่ไหน ไปก่อนละนะ ทีนี้ก็ซื้อรัวๆเลย แล้วก็เติมน้ำไวด้วย วิ่งไวด้วย เรื่องเงินก็สำคัญเหมือนกันนะ แต่เติมน้ำไวก็สำคัญมากค่ะทุกคน โอเคจ้า มีตัวอะไรอยู่ไหม น้องกวางอยู่แถวนี้หรือเปล่า ลูกขอเติมน้ำหน่อยนะ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำไวมากๆ ทีนี้เราไปซื้อเมล็ดกันเพิ่มอีกนิดนึงนะ โอเค ลูจะล่อกวางตัวนี้มาด้านล่างนะ หวังว่ารอบนี้จะเป็นรอบที่ดีสำหรับเรานะคะทุกคน ลูเห็นเหรียญด้านล่างละ รถตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปหน้าประตูกัน คือแบบตอนนี้ตังเราน้อยมากๆ อย่าเข้ามานะ ห้ามเข้ามาเด็ดขาดเลยนะทุกคน อย่าให้ตัวอะไรเข้ามาใกล้เราเด็ดขาดเลยนะ ใจเย็นๆแล้วคราวนี้ก็ค่อยๆฟังว่าแบบตัวตลกอยู่ฝั่งไหนนะ อ๋อ เสียงรดน้ำต้นไม้เราสามารถลงไปได้แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะเซฟไว้ก่อนนะ เราจะเซฟไว้ เดี๋ยวเรากวางมาใกล้อีกนิดนึงนะ เผื่อเจ้าเสียงมาพอดีอะไรแบบเนี้ย สวัสดีจ้า โอเค อาจจะมืดนิดนึงนะทุกคน รอสักครู่ มาแล้วมาแล้ว แล้วอีกสักพักหนึ่งตัวตลกก็จะออกมานะ โอ้ยมีกวางเหรอ ออกไป เทียนที่สอง รู้ว่าทางนี้นะ ทำไมรู้ไม่เจอล่ะทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวเสียงมันอยู่ใกล้ๆเมื่อกี้นี่นะ แย่แล้ว เอาอีกแล้วนะลูเนเต้ โอเค ลูจะไม่รออนาคตเด็ดขาดลูจะเริ่มใหม่เลยนะ เริ่มใหม่จริงเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถเอาลูกโป่งได้เนี่ย ก็คือไม่สามารถไปต่อได้แล้ว แสดงว่าลูกโป่งมันอยู่แถวๆตรงกลางแน่ๆเลย ลูไม่เห็นน่ะ เพราะว่าไม่อยากจะเข้าไปในโซนน้องกวางมากๆ ถ้าน้องกวางเดินมาเราก็จะแบบตายอย่างรวดเร็วมากๆ ดังนั้นเราเริ่มใหม่นะ เริ่มใหม่ อดทนแล้วก็รอกันนะ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ถึงแม้ว่าจะสคิปได้แต่ลูคิดว่ามันจะเสียเวลาแบบตรงจุดจุดหนึ่งไปนะ ทีนี้เรามาใจเย็นๆกันอีกรอบนะ พวกนายน่ะพอจะมีสัก สองร้อยไหม Lunette ต้องการสองร้อยมาบริหารฟาร์มยังไงล่ะ นายเป็นเจ้าถิ่นนายก็ควรจะมีตังค์ใช่ไหม รอบนี้ได้แค่หกเองทุกคน แย่จัง แย่จัง อีกไกลแค่ไหนคือใกล้เหรอคะทุกคน ไม่มีวันใช่ไหม ไม่มีวัน แย่มาก แย่มาก เนี่ยอาจจะชนะได้ช่วงแบบฮาโลวีนพอดีก็ได้นะ ลูหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะทุกคนอยากจะแบบ เอ้ย ชนะฮาโลวีนแหละ อะไรแบบเนี้ย ลูเข้าใจแล้วแต่ลูวิ่งไม่ทันนะพวกนาย โอ้ เป็นการฝ่าฟันอุปสรรคที่น่ากลัวนะเมื่อกี้ เป็นวิ่งเร็วกับเติมน้ำเร็วไปก่อนละกัน จะมาไหม แบบเสียงมันยังวนเวียนอยู่นะทุกคน แต่น้องไปแล้วก็โอเค เพราะลูมีแบบจุดที่ต้องทำเยอะมากๆ เราจะค่อยๆไปทีละฟาร์มละกันนะรอบเนี้ย แล้วก็ที่น่ากลัวก็ตอนกลางคืนเนี่ยแหละ เราได้ยินว่าแบบเสียงมันใกล้นะ แต่ว่าพอเป็นตอนกลางคืนเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าแบบมันจะอยู่ตรงไหนนะ มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่แบบน่ากลัวจริง น่ากลัว น่ากลัวจนรู้รู้สึกแบบว่า อืม เมื่อไหร่เราจะผ่านกลางคืนไปได้กันนะลูขอไปซื้อเมล็ดเพิ่มหน่อยนึงละกัน อ่า เจ้ากวางอย่าดักกันแบบนี้ได้ไหม คือลูจะแค่รดน้ำนะ ตอนนี้แบบรูไม่อยากเดินไปด้านล่างเลยนะ อุ๊ย ใกล้ไปเหรอ ขอโทษค่ะ ไม่อยู่แล้ว เออ แสดงว่าวันนี้ดวงไม่ดีรูจะหยุดเล่นตรงนี้แล้วกันทุกคน เราไว้เจอใหม่ใน part หน้านะ แล้วก็มาลุ้นกันใหม่นะ ลุ้นกันใหม่ วันที่แบบดวงเวเต้แบบดีกว่านี้ ใช่ เอาเป็นว่า เอาเป็นวันที่แบบเวเต้ดวงดีกว่านี้นะ ตอนนี้แบบ อืม โดนซ้ำศพแล้ว ก็ไว้เจอกันค่ะ ขอหายตัวก่อน บ๊ายบาย